บริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด มอบเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าพันหกร้อย ลิตร ให้กับกองทัพภาคที่ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ที่กองบัญชาการกองทัพภาคที่ สอง ค่ายสุรนารี อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา พลโทยุทธนาเอี่ยมวิจิตร ที่ปรึกษากองทัพภาคที่ สอง เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ สอง รับมอบเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน ห้าพันหกร้อย ลิตร จากบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด โดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศล กรรมการผู้จัดการเป็นผู้มอบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ กองทัพภาคที่ สอง ได้จัดกำลังพลยุทโธปกรณ์เข้าไปอำนวยความสะดวก สนับสนุนช่วยเหลือประชาชนและหน่วยงานราชการต่างๆ ในการปฏิบัติภารกิจป้องกันยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าว จึงทำให้กำลังพลมีโอกาสสัมผัสใกล้ชิด และมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการนี้พลโทยุทธนาเอี่ยมวิจิตรที่ปรึกษากองทัพภาคที่ สอง ได้ขอบคุณบริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัดที่ได้ให้การสนับสนุนเอทิลแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนำไปใช้ในการผลิตน้ำยาฆ่าเชื้อสำหรับทำความสะอาดเพื่อแจกจ่ายให้กับกำลังพลในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ สอง ต่อไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ สอง รายงาน